พี่ณวัฒน์คือสำหรับแต่ที่เจอนะคะ พี่เขาอะน่ารักมาก หนูบอกเลยว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่อ่าเต็มที่กับงานในทุกงานที่ตัวเองได้รับ อย่าง อย่างจริงใจมากๆ
ก็กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะคะที่ถูกพูดถึงอยู่ขณะนี้สำหรับเวทีการประกวดนางงาม Miss Universe สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชม ซึ่งก็เชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะคะที่เป็นแฟนนางงามน่าจะได้ติดตามนะคะเรื่องราวประเด็นดราม่ากันไปแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งก็มีนะคะภาพที่ปรากฏแหละว่าตำรวจเนี่ยบุกรวบทีมงาน Miss Universe นะคะหลังจากที่ราอูลนะคะนักธุรกิจชาวเม็กซิกันค่ะหนึ่งในเจ้าของร่วมองค์กร Miss Universe ให้ผู้เข้าร่วมประกวดนะคะถ่ายโปรโมทคาสิโนออนไลน์ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมายไทยคุณผู้ชมรวมถึงนะคะยังมีประเด็นผู้เข้าประกวด Miss Universe บางประเทศไม่ให้ความร่วมมือในการโปรโมทประเทศไทยนะคะโดยหนึ่งในนั้นก็คือประเทศเม็กซิโกนะคะและเกิดการปะทะคารมกันอย่างดุเดือดระหว่างบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็ทางด้านของฟาติมาบอสค่ะ Miss Universe เม็กซิโกนั่นเองคุณผู้ชมโดยเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็ทำเอาบอสณวัฒน์ของเราที่มีการนะคะออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับปล่อยโฮนะคะกลางวงสื่อเหมือนกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้นซึ่งบอสก็เผยและบอกว่าผมเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกเจ็บรู้สึกโกรธนะคะรู้สึกท้อพร้อมกับบอสเนี่ยก็ปล่อยโฮออกมาคุณผู้ชมพร้อมกับนะคะบอสณวัฒน์ก็ได้เล่าต่อนะคะว่าผมเหมือนถูกแทงนะคะถูกหลอกให้ผมขอโทษพอตอนเช้าเนี่ยก็มาทำกับผมแบบนี้เขาบอกมีเหตุผลต้องเขียนแบบนั้นนะคะจะให้น้องนะคะคือนางงามเม็กซิโกเนี่ยมาขอโทษก็ไม่มาให้ถ่ายรูปกับสปอนเซอร์ก็ไม่ถ่ายสปอนเซอร์ภูเก็ตก็ไม่อยากให้ไปนะคะเพราะว่าเขาไม่พอใจผมเหนื่อยมากเราโทรไปขอว่าอย่าทำแบบนี้อีกได้ไหมซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะได้เผยเอาไว้บางช่วงบางตอนในการสัมภาษณ์นั่นเองคุณผู้ชมและค่ะทางด้านของกระแตนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนิทกับบอสณวัฒน์นะคะพร้อมกับมีการออกมาพูดนะคะถึงบอสณวัฒน์ด้วยเหมือนกันโดยทางด้านของกระแตเนี่ยคุณผู้ชมเธอก็ได้บอกนะคะว่าหนูบอกเลยนะคะว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเก่งเป็นคนที่เต็มที่กับงานในทุกงานที่ตัวเองได้รับอย่างจริงใจมากๆอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของกระแตกันค่ะ
พี่ณวัฒน์คือสำหรับแต่ที่เจอนะคะ พี่เขาอะน่ารักมาก หนูบอกเลยว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่อ่าเต็มที่กับงานในทุกงานที่ตัวเองได้รับ อย่าง อย่างจริงใจมากๆ แต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ความเครียดความอันนู้นอันนี้มันอาจจะทำให้เขารู้สึก อ่ายังไม่ผ่อนคลายด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันบีบบังคับหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีคนเรามันก็บางทีมันก็มันก็มีผิดพลาดบ้าง หรือบางคนอาจจะไม่เข้าใจเรา บางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหลังบ้าน มันมีอีกหลายแง่มุมมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจ เพราะว่าคนไทยเราทุกคนรักกันหนูเชื่ออย่างนั้น
ซึ่งก็คุณผู้ชมเรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้นะคะแฟนนางงามชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันค่ะทั้งบอกนะคะว่าคนทั่วโลกชมกระแตนะคะว่าชมดีมากซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยนะคะการันตีครับบอสน่ารักขอบคุณน้องกระแตมากนะคะน้องสวยและความคิดดีบางคนก็บอกนะคะว่าจริงคุณณวัฒน์นะคะทำทุกอย่างได้ดีลงตัวแล้วค่ะบอสทำต่อไปนะคะที่หนึ่งต้องไทยแลนด์คนไทยรักกันสุดยอดค่ะบอสน่ารักค่ะสู้ๆค่ะการันตีอีกคนค่ะเคยเจอบอสตัวจริงน่ารักมากแต่พูดดีมากนะคะกระแตพูดดีมากเราเข้าใจเลยบอสน่ารักใช่บอสน่ารักจริงนะคะแต่การทำงานมันก็คือต้องจริงจังเขาก็อยากให้งานออกมาดีแต่พูดดีค่ะใช่ค่ะส่งกำลังใจให้บอสแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนนางงามที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะชื่นชมทัศนคติความคิดของกระแตอย่างมากมายรวมถึงนะคะร่วมส่งกำลังใจให้กับบอสณวัฒน์อีกมากมายด้วยเหมือนกันก็เป็นว่านะคะทางเราเนี่ย Bright Entertain ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่ส่งไปให้กับบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลในครั้งนี้ด้วยค่ะ